ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
เอาละฮะเรื่องราวของเรื่องสุดใจในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยอยากจะมาบอกความในใจกับคุณอาของเขานะครับแต่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงไปเจอเธอเลยแล้วกันนะฮะคุณจิรภารามเมฆครับหรือว่าน้องจินั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องจิอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ยี่สิบสองปีนะฮะที่เขียนเข้ามาในรายการของเรานะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะบอกความในใจกับคุณอานะฮะเอ่อเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะระหว่าง อาผู้หญิงกับหนูอะค่ะ
ครับ
ก็คือคุณอาชื่ออาจุ๋มค่ะเป็นค่ะ
อาจุ๋ม
อาจุ๋มเนี่ยเป็นน้องสาวของพ่อค่ะ
ครับ
พอดีอาจุ๋มเขาไม่มีลูกเขาก็เลยเอาหนูไปเลี้ยงจนหนูจบม.ปลาย
ครับ
แล้วทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันอยู่ในระหว่างม.ปลายอะค่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นนะคะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกเรียนแล้วฝนมันตกมากอะค่ะ
ครับ อืม
พอดีหนูก็ที่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เป็นแบบว่ารถสองแถว
อ่าฮะ
จอดหน้าปากซอย หนูก็เดินเดินตากฝน พอสักพักหนึ่งทีนี้ใกล้จะถึงบ้านนะคะก็เหลือไปเห็นผ้าค่ะของอาที่แขวนอยู่บนห้องนอนนะคะ เป็น
ครับ
ห้องนอนเขาจะมีราวราวระเบียงค่ะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยรีบวิ่งขึ้นไป คือขณะนั้นตัวหนูก็เปียก
ครับ
หนูก็เลยรีบไปเก็บผ้าของอามา
นะฮะ
แล้วพอดีเป็นจังหวะของอาเขยอะค่ะ อาผู้ชายอะค่ะ มาเห็น
คืออาจุ๋มเนี่ยมีสามี
ค่ะ
เอ่อสามีถูกไหมชื่ออะไรครับ
ชื่ออามนค่ะ
อาจุ๋มนี่คืออาแท้ๆของเราอามนนี่คือสามีอาจุ๋ม
ใช่ค่ะ ใช่เป็นอาเขยอะค่ะ
อ่ะอามนมาเห็นแล้วยังไงต่อครับอาเขยมาเห็น
อาเขยไม่เห็นเขาก็หยิบผ้าคุณหนูค่ะ มาเช็ดผมให้หนู
ครับ
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ทีนี้ในจังหวะที่อาจุ๋มมาเห็นเขาก็เลยตวาดว่า
อืม
เธอทำอะไร
อืม
เธอลงไปเลยนะ หนูก็เลยงงว่าทำไมเขาต้องตวาด
เออ
แล้วหนูหนูไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นอาจุ๋มเขาคิดอะไร หนูก็ลงไปอยู่ข้างล่างอะค่ะ
ครับ
อืม แล้วจริงๆอะเวลาตอนนั้นมันช่วงเย็นที่เราจะกินกินข้าวเย็นกันนะคะ
อ่าฮะครับ
แต่ว่าวันนั้นหนูหนูแปลกใจมากที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ชวนหนูกินข้าวเย็น
อ่าฮะ
จนจนหนูรอแบบดึกมากๆค่ะสามสี่ทุ่มเขาก็ยังไม่ชวนอีก
ครับ
หนูก็เลยแปลกใจหนูก็เลยออกมาหาอะไรกิน คือทุกอย่างไม่มีอะไรให้หนูกินเลยอะค่ะ
อืม
หนูต้องออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปหาซื้ออะไรมากินเอง
ครับ
แล้วเป็นเป็นอย่างนี้มาหลายวันหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าเอออาอาเขารู้สึกยังไงกับหนูเขาโกรธหนูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม คุณจีกำลังจะบอกว่าคุณอาหึง อาจุ๋มเนี่ยหึงหึงเราที่ว่าอาเขยเนี่ยมาเช็ดหัวให้เราถูกไหมฮะ
ถูก ค่ะ
คุณจิคุณจิคือกำลังจะอธิบายอย่างนั้น
แต่ ค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากโทษอาจุ๋มของหนูว่าหึงแต่แต่หนูแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่พูดกับหนูทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นที่มีเหตุการณ์ที่ว่าอาเขยเนี่ยเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดหัวคุณเนี่ยนะฮะตอนนั้นกี่ปีฮะ
ค่ะ
อายุคุณอายุเท่าไหร่
ก็ ผ่านไปประมาณห้าปีได้นะคะ
ห้าปี
ตอนนั้นค่ะประมาณห้าปี
จากตอนนั้นถึงตอนนี้ที่คุยกันบ้างไหมครับ
คุยแต่ว่าเราเหมือนคุยกันแบบไม่สนิทใจอะค่ะมันมันเหมือนกับว่า
อือฮึ
เราเราคุยกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
มันกลายเป็นว่าเราไม่สนิทใจไปแล้ว
ใช่
อ่าฮะคุณอาของเราเนี่ยไล่เราไปอยู่ชั้นใต้ดินจริงหรือเปล่าฮะ
ค่ะเขาคือบ้านมันเป็นบ้านเล่นระดับอะค่ะ
ครับ
ตอนแรกหนูอยู่ชั้นสองอะค่ะมีวันหนึ่งหนูอาบน้ำอะค่ะแล้วทีนี้หนูก็นุ่งผ้าขนหนูกำลังจะไปแต่งตัว คือจังหวะนั้น อาจุ๋มเขาไม่อยู่บ้านนะคะเขาก็เลยบอกหนู ก่อนว่าเธอต้องอาบน้ำก่อนนะก่อนที่อมุนจะมา แต่ว่าเป็นช่วงนั้นนะคะหนูหนูลืมหนูไม่ได้อาบน้ำเขาก็เลยโทรมาเช็คกับอมุนว่าเออจีอาบน้ำหรือยัง แล้วอมุนก็ไม่รู้เขาบอกว่าเออยังไม่อาบน้ำเขาก็เลยขอสายหนูเขาบอกว่าทำไมเธอไม่อาบน้ำหนูคือพอพอพออีกวันนึงค่ะ เขาก็เลยบอกว่านั้นเอางี้เธอย้ายเข้าไปอยู่ห้องข้างล่างเลยแล้วกันก็คือมันเหมือนกับคล้ายๆห้องใต้ดินนะคะ
อืม
อืมห้องห้องห้องใต้ดินอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำก็คือเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินไปได้เลยอะค่ะ
อืม ครับแล้วในเวลาอื่นล่ะครับอาเขยเขามีมาทำอะไรเราแบบว่าใกล้ชิดเกินมีไหมฮะ
ไม่ ไม่เลยค่ะไม่เลยเขาเหมือนพ่อเลยนะคะ
ไม่มี ครับ
เขา เขาแบบว่าคอยถามว่าเออจี เธอเธอเรียนรู้เรื่องไหมถ้าไม่รู้เรื่องอ่ะก็ให้อาสอนได้นะในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับการบ้าน
ครับ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณอาฟังอยู่ตอนนี้นะครับ คุณอาของคุณเนี่ยนะฮะคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณอาครับ
อยากจะบอกว่า หนูรักอาเหมือนแม่เลยนะคะ คืออาเป็นแม่ของหนูอาคอยดูแลหนูตั้งแต่ เด็กๆอาไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลย หนูอยากให้ อามาคุยกับหนูหนูอยากหนูอยากขอโทษอาที่ ที่ที่หนูทำผิดทุกอย่าง หนู
รักคุณอามากไหมฮะ
หนูรักมากอะค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกคุณจีอย่างนี้ครับว่าคุณอาจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยคุณอาจะต้องมาอยู่หลังกระจกบานนี้เนี่ยนะครับคุณจีเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ด้านหลังกระจกนี้นะครับแต่ว่าคุณอาเนี่ยประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลไม่สามารถที่จะมาได้แต่สิ่งที่สัมภาษณ์และคุยเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดคุณอาของคุณจีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ตอนนี้คุณอาอยู่ในสายกับเราหรือเปล่าครับ
พูดเองทุกอย่างค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวที่น้องจีพูดไปใช่ไหมฮะ แล้ว
ค่ะ
แล้ว สรุปแล้วเนี่ย คุณอา โกรธน้องจีเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้โกรธ ที่พูดที่ทำไปอย่างนั้นน่ะขอเป็นห่วงก็อยากให้เขาดูแลตัวเอง อาไม่มีลูก มีครอบครัว ก็เป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์อาก็รักน้อง รักน้องจีเหมือนลูก
แล้วแล้วแล้วที่คุณอาเนี่ยเดินมาแล้วก็เห็นอาเขยเนี่ยนะฮะหรือว่าสามีของของอาจุ๋มเนี่ย เช็ดหัวน้องจีขณะที่เปียกอยู่เนี่ยนะครับ คุณอา
ตอนนั้นตอนนั้นยอมรับโมโหนะคะเขาไม่เข้าใจว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็มานั่งคิดอ่ะ
ครับ โมโหนี่คือยังไงครับคิดว่าแฟนตัวเองจะมีความสัมพันธ์กับหลานเหรอครับ
มันก็ตอบยากอะค่ะมันมันมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเราด้วยก็
ครับ
รู้สึกไม่ดีอะค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกไม่ดี
ครับ แล้วแล้วทำไมถึงให้ทำไมถึงให้เขาไปอยู่ห้องใต้ดินล่ะครับ
ก็แปลว่ามัน จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการ ให้เขาแบบดูแลตัวเองไปอีกทางหนึ่งนะ คือ เขาก็ปลอดภัย ทุกคนละส่วนแยกส่วนกันอยู่
เราเราเราไม่ไว้ใจสามีตัวเองเหรอครับ
ก็ไม่เชิงอะค่ะอย่างนั้นก็ไม่ให้เกียรติเขา
อ้าวแล้วทำไมถึงรู้สึกว่าหลานจะต้องไปอยู่ห้องใต้ดินแล้วก็ปลอดภัยจาก
เขาเขาต้องดูแลตัวเองเขาเป็นสาวแล้วเขา เขาน่าจะมี ชีวิตความเป็นวัยรุ่นที่เป็นส่วนตัว
อ๋อ
เขาเขา
ก็คิดว่าเขาโตแล้วแล้วน่าจะมีความเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการเอ่ออยู่นอน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะอยู่ห้องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้
ครับ
แต่เราไม่ได้มีเจตนาอย่างที่น้องติเขาพูดอย่างนั้น ตัวตัวอาเองก็ยังรักเขาแต่เขาไม่เคยคิดจะมาหาอามั่งเลยกี่ปีแล้วที่เขาไปอะ เขาเขาไม่เคยคิดจะกลับมาเลย
คุณจุ๋มครับ
เรื่องวันนั้นอาก็ต้องขอโทษ อาเข้าใจหนูผิด อายังรักหนูนะ มาหาอานะลูก มาหาอาบ้าง
อาจุ๋มครับถ้าเกิดอาจุ๋มได้มาในรายการวันนี้เนี่ยนะครับเราได้ฟังเรื่องราวที่น้องจีเขาพูดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจุ๋มจะลงมาคุยกับน้องจีหรือเปล่าครับ
อยากจะลงมากอดเขา อยากจะลงมากอดเขาเลยค่ะ
ถ้าอาจุ๋มอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับน้องจีครับถ้าเกิดอยู่ในสตูดิโอเนี่ยพร้อมผมเนี่ยครับ
อาอาอยากดูแลหนูเหมือนเดิมนะ อารักหนูเหมือนเดิม ที่ผ่านมาให้มันผ่านไปนะ
หนูขอโทษค่ะที่หนูไม่ได้ไปหาอาหนูยังรักอานะคะ อาเป็นแม่ที่ดีของหนูอยากให้อาเป็นแม่ของหนูตลอดไป ดูแลหนูต่อไปนะคะอา
จ้ะ อายังรักหนู
เอาละครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอาจุ๋มมากนะฮะที่วันนี้ มาคุยกับเรานะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะตอนนี้ก็ทางน้องจีและก็อาจุ๋มคงจะได้เคลียร์กันเรียบร้อยนะครับยังไงเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยกลับมาคุยกันนะฮะเจอกันคุยกันสื่อสารกันนะครับบอกสิ่งที่เราคิดกันแล้วก็เคลียร์กันนะครับกลับมาเป็นอาหลานที่รักกันเหมือนเดิมนะครับเป็นครอบครัวเหมือนเดิมขอบคุณมากครับอาจุ๋มครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ เอาละฮะโอเคแล้วนะ
ค่ะ
นะครับมีอะไรอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เร็วๆนี้หนูจะไปหาอานะคะ
ครับ
และหนูจะไปขอโทษอาด้วยตัวเองค่ะ
นะฮะ ครับ
รักอาขอบคุณอาที่ให้อภัยหนูนะคะ
ครับ
แล้วหนูขอให้อาให้อภัยหนูทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามหนูรักอาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ขอโทษอานะคะ
ทางรายการเราดีใจนะที่ได้เป็นสื่อกลางนะครับทำให้อาและก็หลานเนี่ยนะได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมปรับความเข้าใจแล้วก็มารักเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เอาละฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณจีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับล้วงลับมิดไนท์ได้เลยครับไปชมครับ